สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยในช่วงเส้นทางนมัสการค่ะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา เราได้พาท่านผู้ชมไปวัดสำคัญอย่างวัดหนัง วัดที่ถือได้ว่าสำคัญมากอีกแห่งหนึ่งในฝั่งธนบุรี มาในวันนี้เรายังไม่ไปไหนไกลค่ะ เราจะพาท่านผู้ชมไปอีกหนึ่งวัดที่มีความสำคัญและสวยงามไม่แพ้กัน วัดแห่งนี้มีชื่อว่า วัดราชโอรสาราม และก่อนที่เราจะพาท่านผู้ชมไปชมสิ่งสำคัญต่างๆภายในวัดนี้ ตอนนี้รายการได้รับความเมตตาจากพระมหากิจ กิติวังโส ได้เมตตามาเล่าประวัติความเป็นมาของวัดให้พวกเราฟังกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ ในช่วงเส้นทางนมัสการค่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เราพาคุณผู้ชมไปที่วัดหนังกันมานะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ เราก็ยังไม่ไปไหนไกลเช่นเคยค่ะ เราพาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่อีกหนึ่งวัดที่มีความน่าสนใจมากเลยค่ะ วัดแห่งนี้นะคะ มีชื่อว่าวัดราชโอสาราม ราชวรวิหารค่ะ และประวัติของวัดแห่งนี้นะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวตอนนี้เราไปกราบเรียนถามพระอาจารย์กันค่ะ
ถ้าจะพูดถึงประวัติความเป็นมาของวัดนี้ วัดนี้เป็นวัดราชที่เคยมีแต่ดั้งเดิมตั้งแต่สมัยอยุธยา ดั้งเดิมใช้ชื่อว่าวัดจอมทอง ต่อเมื่อต่อมาเมื่อถึงยุคสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้พระราชทานกำเนิดวัดราชโอรสาราม เป็นผู้ที่ก่อเกิดและกำเนิดวัดนี้ โดยที่พระองค์ได้เสด็จยกทัพที่จะไปขัดตาทัพที่กาญจนบุรี เมื่อมาถึงหน้าวัดแห่งนี้ ก็ยกพลขึ้นพัก แล้วก็ทำการที่จะเบิกโขนทวาร เป็นการนำฤกษ์นำชัยของการสู่การยกทัพไป การที่จะเลือกวัดนี้เป็นที่พักทัพนั้น สันนิษฐานจากที่ว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดที่มีพื้นที่กว้างมาก พลทั้งหมด หนึ่งหมื่น คนที่สามารถจะยกขึ้นพักได้นั้น ต้องเป็นวัดที่มีพื้นที่ใหญ่มาก ดังนั้นวัดนี้จึงเป็นวัดหนึ่งที่มีพื้นที่กว้างและใหญ่ คลองที่เห็นทางด้านทิศเหนือ และคลองที่เห็นทางด้านทิศตะวันออก ที่เรียกว่าคลองด่าน ปัจจุบันใช้ชื่อว่าคลองสนามชัย เป็นคลองที่ถูกตัดผ่านในภายหลัง ตอนแรกแล้วเป็นคลองที่คดเคี้ยวและโค้ง จนทำให้เกิดในพื้นที่กว้างมากขึ้น เรียกว่าคลองครกและคลองสาก ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ไม่เหลือให้เห็น ตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่า วัดนี้เป็นวัดที่เป็นวัดที่ใหญ่ และอีกข้อหนึ่งที่เลือกวัดนี้ก็คือว่าในละแวกนี้เป็นพื้นที่ข้างฝ่ายพระชนนี อยู่ข้างถิ่นนี้ทั้งนั้นเลยนะ ญาติญาติพระประยุรญาติอยู่ถิ่นนี้ ดังนั้นแล้วการที่จะสนิทสนมหรือการที่จะได้คุ้นเคยกับวัดนี้เป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าท่านต้องมาเยี่ยมเยียนหรือมาหาพระประยุรญาติอยู่แล้ว นั้นก็ขอบอกว่าสันนิษฐานเป็นสองที่ดังที่ได้กล่าวไปแล้วสองประเด็น ว่าวัดราชโอรสารามนั้นเริ่มต้นจากการยกทัพมา แล้วก็เมื่อพระองค์ทรงทำการเบิกขนทวาร และมีการได้กล่าวเอาไว้บันทึกไว้ว่ามีการอธิษฐานจิตว่าเมื่อไปแล้วยกทัพกลับมาโดยที่ไม่มีเหตุใด ก็พูดได้ง่ายว่าคือการชนะนั่นเอง แต่เมื่อไปแล้วก็ไม่มีทหารพม่ายกทัพมา ก็ถึงคราวก็ต้องยกทัพกลับ เมื่อกลับมาแล้วพระองค์ก็เริ่มปฏิสังขรณ์วัดนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นของการกำเนิดวัดราชโอรสาราม ดังนั้นการกำเนิดวัดราชโอรสารามนั้นพระองค์ใส่ใจเป็นอย่างยิ่ง ทำไมต้องบอกว่าใส่ใจเป็นอย่างยิ่ง ก็ขอยกประเด็นว่าถ้าหากว่าเรามีโอกาสได้สร้างบ้านเป็นของตัวเอง เราคงจะต้องสร้างบ้านตามอัธยาศัยตน พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวในขณะนั้นเนี่ย ตกลงพระยศที่พระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ได้รับงานในส่วนแห่งราชการเยอะมาก และเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยของพระชนกนาถ จนได้ทำหน้าที่ต่างพระเนตรพระกรรณและบริหารราชการแผ่นดินหลายทบวงกรม ดังนั้นแล้วเนี่ยและพระองค์เองเป็นผู้ที่มีจิตใจที่กว้าง ได้เปิดโรงทานได้ทำสิ่งที่เรียกว่ากุศลเอาไว้มากมาย ในขณะเดียวกันต้องขอบอกว่าเราต้องควรจะย้อนไปดูอัจฉริยภาพของพระองค์ มีใครบ้างที่สามารถที่จะ ทำในสิ่งเดียวกันในระยะเวลาสั้นๆได้เยอะมาก อายุ ยี่สิบสาม ปราบกบฏวังหลวงแล้ว เป็นสิ่งที่ได้เห็นในฝีมือ และในยุคนั้นก็เพิ่งจะเริ่มต้นรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ต่อมาก็สมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ช่วงนั้นยังเป็นช่วงที่ไม่สงบเลย ประเทศชาติก็ยังอยู่ในช่วงของการพัฒนาอยู่ ดังนั้นการที่จะต้องใช้ทุนทรัพย์อะไรมากมาย พระองค์ได้จัดสำเภาทำการค้ากับจีน จะเห็นได้ว่าจุดเริ่มต้น ของวัดนี้ก็ต้องอยู่ตรงนี้เหมือนกัน เพราะการทำการค้ากับจีนเนี่ยทำให้พระองค์ได้มีเงินเหลือมากมาย มีทุนทรัพย์มากมายจนทั้งเรารู้กันในรศหนึ่งร้อยสิบสอง ว่าได้ใช้เงินถุงแดงจากที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงเหลือเอาไว้ในพระคลัง แล้วก็ทำให้เราได้มีเงินไปถ่าย นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องย้อนกลับไปเราจะเห็นเลยว่าพระอัจฉริยภาพมากมายที่เราควรจะศึกษาและเอาเยี่ยงไว้ว่าพระองค์นั้นสายตาพระเนตรกว้างไกลมาก สายพระเนตรกว้างและไกลมาก อย่างเช่นวัดราชโอรสาราม เมื่อมาถึงที่นี่ โยมจะต้องมาเห็นประตู มองไปที่ซุ้มประตูวัด มองขึ้นไปแหงนขึ้นไป เราก็จะเห็นหน้าบัน ซึ่งเป็นการ ใช้ศิลปะที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวมาก ซึ่งเรียกว่า ไม่เหมือนที่อื่นมาก่อน นอกแบบ ไม่มีช่อฟ้าใบละกา หน้าจั่วตัดเลย แล้วก็ลงมาเป็นศิลปะ กระเบื้องเคลือบ โยมได้มองขึ้นไปแล้วเห็นกระเบื้องเคลือบแล้วงดงามมาก ช่วงบนแบ่งออกมาเป็นสองส่วน มีส่วนบนกับส่วนล่าง ส่วนบนจะเป็นเรื่องของเครื่องบูชา มีมังกร มีหงส์ นะเป็นสิ่งที่เรียกว่าของกษัตริย์ทั้งนั้น แต่ถามว่าวัดนี้จะต้องถูกออกแบบก่อนไหม แน่นอนต้องถูกออกแบบก่อน แล้วสั่ง นะต้องมีการสั่ง สั่งไปดำเนินการผลิตกระเบื้องมา ไม่ใช่ว่าเอากระเบื้องมาแล้วมาทำไม่ใช่ จะต้องผ่านการออกแบบอย่างประณีตมาก แล้วไปทำการค้าด้วย แล้วก็ไปซื้อของกลับมาด้วย เป็นการที่เรียกว่าเราไม่ได้เสียงบดุลอะไรเลย เพราะอะไร เพราะว่าได้ของมาสร้าง อย่างเช่นเครื่องอับเฉาทั้งหลาย ต้องบอกก่อนว่าเป็นเครื่องถ่วงเรือเนี่ย ที่ทำให้เรือไม่ ล่มให้เรือสมดุลได้ในขณะที่อยู่กลางทะเลเนี่ย ก็เอาหินมาแกะสลัก เป็นการถูกวางแผนไว้แล้วว่าตำแหน่งจะวางอะไรบ้างเป็นการวางตำแหน่ง ในทางสถาปัตยกรรม วางผังภูมิของวัด นี่คือส่วนหนึ่งก็เรียกว่าสถาปัตยกรรม นี่คือส่วนที่เรียกว่า อัจฉริยภาพมากที่การนำศิลปะสองยุค สองสมัย สองวัฒนธรรมเอาเข้ามารวมกันอย่างกลมกลืนมาก รูปทรงเป็นไทยนะ แต่รายละเอียดเป็นจีน โยมเข้ามาแล้วโยมรู้สึกขัดเขินไหม ไม่เรารู้สึกว่าดูสวยดูสง่าดูงามมาก เห็นนะถามว่าละเอียดไหมละเอียดมากไม่ต่างกับการที่จะบอกว่ามีช่อฟ้าใบละกาไม่มีเขาสวยงามและไม่รู้สึกเก้อเขินที่เราจะถามถึงเลยว่า ช่อฟ้าใบละกาไปไหน มันถูกมองข้ามไปโดยปริยายเพราะอะไรเพราะมีสิ่งอื่นที่สวยงามและดึงดูดจิตใจเรา เมื่อโยมเข้ามาถึงในพระอุโบสถแห่งนี้ ขณะที่โยมกำลังนั่งฟังธรรมะอยู่ตรงนี้เนี่ย โยมเห็นเลยว่าเบื้องหน้าของโยมเป็นพระพุทธรูปประดุจ มหาบุรุษนั่งอยู่ งดงามสง่างามนิ่งและสงบ เห็นนะโยมว่าปางคือ นั่ง ขัดสมาธิเห็นนะนั่นคือความสงบที่กำลังดำเนินเกิดขึ้นอยู่ในพระอุโบสถแห่งนี้ และเครื่องประดับทั้งหลายโยมมองจิตรกรรม จิตรกรรมมีตรงไหนที่เรียกว่าไทยบ้าง งดงามไหม และประกอบด้วยรูปภาพมากมายประกอบด้วยห้องโถงอย่างที่โยมเห็นทางด้านซ้ายมือเดี๋ยวนี้นี่ นี่ห้องโถงขวามือเบื้องล่างก็ห้องโถง มองขึ้นไปข้างบนเป็นอะไร เป็นเครื่องบูชาจีนเครื่องบูชาจีนเนี่ย เป็นเครื่องตั้งสำหรับ เคารพและบูชา แต่ถ้าหากว่าอีกนัยยะหนึ่งของผู้รู้ที่มาทำการวิ วิจัยวินิจฉัยกันอยู่เนี่ย อีกประเด็นหนึ่งก็บอกว่า เป็นเครื่องบ่งบอกถึง ชีวิตของคน ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไร คุณจะต้องมีองค์ประกอบดังในภาพหนึ่งภาพ นี่คือสิ่งที่สื่อความหมาย ที่ทำให้เรานั้นเข้ามาถึงวัดราชโอรสารามนี้แล้วเนี่ยมีสิ่งที่ทำให้เราต้องมองเยอะมากและศึกษา นี่คือจีนถูกไหม แล้วเรามองไปที่พระพุทธรูปหน้าตัก สาม จุดหนึ่งศูนย์ เมตรก็คือสามเมตรสิบเซน ความสูงสี่เมตรห้าสิบเซน แต่เรามองแล้วสี่เมตรห้าสิบเซนนี่สูงไหม แต่เรามองแล้วเรารู้สึกว่ายังไง เราเรามองรู้สึกว่าสบายใจทั้งที่ใหญ่มากแต่ไม่ได้รู้สึกว่าน่ากลัวอะไรเลยรู้สึกสบายใจแล้วทำให้เรารู้สึกว่าสงบไปกับองค์พระ นี่คืออัจฉริยภาพ ที่โดดเด่นและงดงามในด้านของศิลปะ แล้วมองต่ำลงมาที่ลายกุดั่นทั้งหลายโยมจะเห็นที่ฐานชุกชี ลวดลายที่งดงาม ละเอียด โยมคงบอกว่าหาละเอียดกว่านี้ที่ไหนไหม นี่คือความละเอียด และความงดงามที่ลงตัวของการออกแบบและศิลปะในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น ลายทั้งหมด ที่มีอยู่ และโยมมองไปที่ผ้าทิพย์ตรงกลางผ้าทิพย์นั้นคือตราประจำพระองค์ ข้างในนั้นประกอบด้วยพระสรีรังคาร ข้างในประกอบเช่นนั้นแล้วก็ มีตาดวงของพระองค์อยู่ข้างใน นี่คือสิ่งที่ทำให้เราทั้งหลายนั้นเมื่อมาถึงวัดราชโอรสเราต้องทำการเคารพ หนึ่งเคารพในอะไร เคารพพระพุทธเจ้า และเมื่อลองลงมาเราเคารพในพระอัจฉริยภาพและคุณูปการที่พระองค์ทรงมีต่อประเทศชาติมากมาย เราเราพูดกันไม่ได้ว่าเราบอกว่าไม่มีคุณประโยชน์ไม่มีคุณ คุณูปการไม่ได้เพราะว่าสูงมากตั้งแต่รศหนึ่งร้อยสิบสองที่เราได้รู้กันอยู่ เป็นสายพระเนตรที่กว้างไกล โยมมาถึงวัดนี้โยมจะเห็นเลยว่าด้านหนึ่งก็คือเรื่องของสถาปัตย์ ด้านหนึ่งคือด้านของจิตรกรรม และอีกด้านหนึ่งคืออะไร งานของ ที่โยมจะได้เห็นก็คืองานของสัญลักษณ์ทั้งหมด โยมแหงนไปที่เพดานสิ โยมจะเห็นสัญลักษณ์ ที่ใช้แทนสื่อความหมาย ของเทพเจ้าจีนที่คนจีนเคารพกัน และบูชากัน ว่าชีวิตของคนจะต้องมีคุณลักษณะหรือว่า มีสิ่งที่โดดเด่นสามประการนี้อยู่ด้วย โยมเห็น สัตว์ปีกไหม ดอกไม้ เริ่มเห็นแล้วใช่ไหมพอบอกอย่างไงเริ่มเห็นแล้วสัตว์ปีกดอกไม้อะไรอีกที่ทำให้เราอายุยืนเป็นเครื่องหมายของความเป็นผู้อายุยืน อ่าผลไม้ ผลไม้อันนี้เป็นสามสิ่งนี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของตัวแทนฮกลกซิ่วนิยม ความซื่อสัตย์ เนี่ยนะความซื่อสัตย์ความกตัญญูชื่อเสียงและอายุยืนนี่เป็นเครื่องบ่งบอกของว่าถ้าเรามีชีวิตเนี่ยเรามีชีวิตที่สมบูรณ์ได้ต้องมีสามสิ่งนี้นะ เพราะเรามีความซื่อสัตย์และมีชื่อเสียง นี่เรียกว่าความสิ่งที่ประกอบกันในชีวิตดังนั้นและเวลาที่เรามองมาในวัดราชโอรสเราจะมองเห็นว่าโอ้นี่คือสิ่งที่สวยงาม ในรูปภาพต่างๆเขาจะมีลักษณะเช่นนี้เมื่อแปลสภาพแล้วเนี่ยจะต้องมีสามลักษณะนี้ในเครื่องคุณเครื่องของการดำเนินชีวิต นี่คือวัดราชโอรสาราม ที่เรามาเราจะมาเห็นสิ่งนี้กันความกลมกลืนแห่งศิลปะแห่งวัฒนธรรม ซึ่งไม่ขัดแย้งเลย นี่คือสิ่งที่เรา ที่อยู่วัดราชโอรสเราภาคภูมิใจในความเป็นคนของวัดราชโอรสารามราชวรวิหาร เมื่อโยมมาเห็นโยมขนาดนี้โยมก็นั่งฟังไปแล้วโยมก็รู้สึกเช่นนั้นมาว่า ยังมีสิ่งที่ต้องศึกษามากมายและอยากให้โยมมองเห็นอย่างเช่นงานศิลปะ งานกระแหนะ งานกระแหนะคืออะไรงานกระแหนะก็คืองานปูนปั้นที่เอาไปปิดเอาไว้ ที่หน้าต่างเห็นไหมเขาจะปั้นปูนก่อนแล้วเอาไปแปะอันนี้เรียกว่ากระแหนะ เนี่ยงานแปะทั้งนั้นเลยนะที่บานประตูเป็นมังกรเนี่ย ปั้นและเอาไปแปะนะนี่คืองานกระแหนะงานกระแหนะคืองานแปะ อย่างนั้นแล้วเราจะเห็นเลยว่างานติดเนี่ยโอ้โหเป็นศิลปะที่งดงามแล้วเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าศึกษามากสำหรับคนที่มีใครจะศึกษางานศิลปะในแขนงต่างๆวัดนี้มีให้เรียนรู้ นี่แหละสิ่งที่สวยงามกระจกนี้ เป็นได้ไหนไหนในยะมากถ้าเป็นไรนะของจีนเนี่ยมันต้องพูดเรื่องฮวงจุ้ยใช่ไหมฮวงจุ้ยคืออะไรคือการศาสตร์สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอันตราย นัยยะที่สองถ้าเราพูดในเรื่องของ เอ่อ ในศาสตร์แห่งความเป็นจริงก็คือเมื่อเราใช้แสงเข้ามาช่วยกระจกจะช่วยสะท้อนทำให้ห้องนี้ดูสว่างขึ้นนะเมื่อเราตามประทีปแล้วกระจกจะช่วย อันที่สามคืออะไรอันที่สามก็คือสามารถที่จะระแวดระวังเมื่อเรามองกรอบนี้จะทะลุไปเห็นที่หน้าต่างว่ามีใครมาบ้างเท่ากับโยมนั่งอยู่ตรงนี้โยมมองไปที่กระจกรอบด้านโยมจะรู้เลยว่ารอบนอกมีอะไรเกิดขึ้นอยู่ เห็นนะนี่คือความละเอียดอ่อนในนัยยะที่เราสามารถหานัยยะจากความเป็นจริงตรงนี้ได้ เนี่ยเราไม่ใช่มีว่าองศาของการตั้งด้วยนะถ้าองศาของการตั้งทุกคนจะมองไปที่องศามันต้องเป็นความงมงายว่าจะต้องอย่างนี้ไม่องศาของความตั้งก็คือตั้งเพื่อจะทะลุไปให้เห็นช่องข้างนอก นี่คือประเด็นสำคัญในการที่จะต้องตั้งองศาของหน้าของบานกระจกนี้ นี่คือความละเอียดและก็เป็น ลักษณะของการออกแบบที่สวยงามขณะนี้โยมกำลังมองไปโยมมองไปที่หลังพระประธานจะมีสามบานใหญ่ เมื่อมีสามบานใหญ่ทำให้รู้สึกมันดูลึก และดูโถงนี้กว้าง ไม่ทำให้เกิดการตันเกิดขึ้น ทำให้สะท้อนออกมาได้สวยงาม นี่คือสิ่งที่เราบอกว่า วัดราชโอรสารามถ้าโยมจะมาเที่ยวโยมจะต้องมาด้วยความตั้งใจ หนึ่ง มากราบ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว สองมาดูอัจฉริยภาพของพระองค์ในด้านต่างๆที่พระองค์ได้ทรง กระทำไว้
ในยุคสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ถือได้ว่าเป็นยุคเรเนซองส์ของสยาม หรือยุคแห่งการฟื้นฟูศิลปะวิทยาการอย่างแท้จริง เพราะเป็นยุคสมัยที่เว้นว่างจากภัยพิบัติสงครามกับประเทศเพื่อนบ้าน ภาวะเศรษฐกิจดีขึ้น ประกอบกับพระมหากษัตริย์ทรงใฝ่ในพระพุทธศาสนาทำให้เกิดการซ่อมสร้างวัดขึ้นมามากมาย ทั้งโดยพระมหากษัตริย์และขุนนาง
ชีวิต เราเป็น สิ่งหนึ่งที่มีชีวิต และเราได้รู้จักคำว่าชีวิตหรือยัง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอนให้เรารู้จักคำว่าชีวิต และเป็นผู้ที่ใช้ชีวิตเป็น บริหารชีวิต และทำการจัดการกับชีวิตตน เป็นไปเพื่อยังประโยชน์สุขให้เกิดขึ้นแก่ตนเอง และดำเนินชีวิตไป ด้วยความไม่ประมาท เพราะว่าในกายของเรานี้ ดังที่เราบอกกันแล้วเมื่อสักครู่ว่าธาตุทั้งหลายมีความไม่เที่ยง แปรปรวนแปรเปลี่ยนไปเป็นธรรมดา ชีวิตโยม ชีวิตทุกๆคน เราอยู่บนความไม่เที่ยง บนอยู่บนความไม่แน่นอน และเราอยู่บนความเสื่อมตลอดเวลา กายนี้ เรารักษาได้ก็แค่พยุงไว้ แต่ตลอดเวลาเขาเสื่อมอยู่ และพร้อมจะพังอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเราเองสิ่งที่เรายึด สิ่งที่เราครอบครอง สิ่งที่เราจับจองไว้ จงพิจารณาดู ถึงชนรุ่นหลังที่เขาทำเอาไว้ให้เราเห็นเป็นตัวอย่าง ว่าที่สุดแล้ว เราเอาอะไรไปไม่ได้ นอกเสียจากบุญกุศลที่สร้างไว้ ดังที่องค์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงกระทำและได้ให้เห็นเป็นตัวอย่างเอาไว้ อาตมาขอฝากธรรมเอาไว้สั้นๆ ให้พิจารณาถึงคำว่าชีวิต เพื่อย้ำเตือนให้เรานั้นไม่ประมาทในการใช้ชีวิต
พระพุทธศาสนาเป็นสื่อกลางให้ท้องถิ่นนั้นๆ ได้แสดงออกด้านศิลปะวัฒนธรรมความคิด และเป็นหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์ ในด้านการศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิต ผ่านลวดลายและเรื่องราวที่ศิลปินพื้นบ้านได้บรรจงสร้างลงบนภาพวาดฝาผนังของในแต่ละวัด นับได้ว่าเป็นภูมิปัญญาอันล้ำค่าที่ทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้จวบจนปัจจุบันวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อไป วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ
มีคำถามที่น่าสนใจว่าการลงโทษคนที่ทำผิดควรพิจารณา จากอะไร คนที่ทำผิดหลายเรื่อง ผิดเพราะว่าหิว ผิดเพราะว่าจำเป็น ผิดเพราะว่า ชีวิตมันมีแค่นี้ ไม่รู้จะทำอะไรได้ เช่นแม่ขโมยของมาเลี้ยงลูก ให้ข้าวให้ปลาขโมยไก่สักตัวหนึ่ง ไก่ย่างสักตัวสักตัวหนึ่ง แล้วก็ข้าวยอมขโมยเพื่อที่จะให้ลูก อิ่ม อย่างนี้ ก็ถือว่าพอทำเนา แต่ว่าบางครั้งบางทีเนี่ยกฎหมายมันก็เอาผิดได้ ผิดใหญ่โตมโหฬารเลยเข้าคุกเข้าตาราง อย่างนี้ถือว่า ขาดมนุษยธรรมขาดการวินิจฉัยว่าความจำเป็นเกิดจากอะไร ในขณะที่บางคน หลบหลีกกฎหมาย ค้ายาบ้า ค้ายาเสพติด หรือว่า ทุจริต ในหน้าที่ของตัวเองกลับรอดพ้น เพราะฉะนั้นเราควรจะพิจารณาอย่างเด็ดขาดว่า ความจำเป็นของคนคนนั้น เป็นอย่างไร และคนคนนั้นมีความรับผิดชอบต่อภาระหน้าที่ แต่ว่าทุจริตคอร์รัปชันในหน้าที่ก็ควรจะได้รับโทษ ให้สมกับที่เขาได้ทุจริตต่อหน้าที่ขอเจริญพร
ไบโอนอกแบบฝากดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมและวิตามินซีรสส้มรสขิงและรสสับปะรดเพียงหมุน กดเขย่า ดื่มง่ายพกพาสะดวก สั่งซื้อได้ทาง ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เก้า ถึง สองศูนย์ ไลน์ แอท ที พี ไอ พี แอล เว็บไซต์ ที พี ไอ พูลีน Shopee ร้านเพชรรัตน์เภสัชสาขาตรงข้ามโรงพยาบาลศิริราช ร้านขายยาหมีบิน ร้าน ที พี ไอ รักสุขภาพ ปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ทุกสาขา และร้านตัวแทนจำหน่ายปูน ที พี ไอ ทั่วประเทศ